สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องมวนชีวิตคนไตต่างแดนนะครับมากินชาขมนะครับ อืม เดี๋ยวมนจะ
สวัสดีครับ
จะขอขอขอ ขออนุญาตอธิบายกันนะครับ คือชาขมเนี่ยมนก็ทำมาจากสมองวัวนะครับนี่ เอาสมองวัวไปต้มก่อน แล้วก็ อ่าสับเนื้อ กินเลย สับเนื้อสดสดใส่ แล้วก็ใส่ผักชีลาวผักชีฝรั่ง แล้วก็ อ่าผักแป้น แล้วก็ฮอแล้วก็อะไรนะผักไผ่ผักแพรวนะครับ อืม ผักแพรว แล้วก็ผักชีไทยไม่รู้อะไรก็ไม่รู้มันหอมไม่หมดแล้วครับ แล้วก็ใส่บีลงไปแล้วขมๆนะครับ อืม เรียนชุดมากหน่อย อืมมันออกอะไรเลยซ้ำก็ นี่ ของใครออกก็กับเขาหน่อย น่ากินกับผักอันนี้นะ อร่อยมากๆไม่แกงหอม อืม ยาฆ่าเชื้อด้วย สุดยอดงานนี้อ่ะ
ไอสิกัดมากินแทง <laughs>
นี่ครับเป็นแบบนี้นะ
ไปยังครับ
คืออะไรเป็นเครื่องในลืมบอก
เป็นเห็นไหนเป็นเห็นไหน
ขั้นเทนอ่า นั่นเทนา แล้วก็จะมีตับมีหัวใจมีไส้นะฮะ สุดยอดมากๆเลย ถ้าเกิดถ้าเกิดเราไปซื้อกินตามงานต่างๆนะมันจะแพงมาก เขาจะขายเป็นชุดครับพี่น้อง อ่ะพี่ดูของมาม่า อืม เมื่อกี้จางไปนิดนึงฮะ ขมอำดำนะครับ มันเลยสมอง อาเอ็ดลุงอะนะ
อืม ใจ ตั้งอันตั้งแล้วก็ผมเคยไว้
แหงตั้งบนมันยังเล่นนั่นน่ะ
นะครับ อืม
เมื่อไปไปใครนะทำ
กินก็กินไข่อะไรใช่ไหมเนี่ย อืม
เสียงนั่น
ชาโคไม่ต้องเป็น ของวัวอย่างเดียวนะครับเราก็ชาส้มมีอีก ชาส้มไม่ต้องเป็นหมู อืม อืม ไอ้กอง ไอ้กองไอ้หมูมาเลย อ๋อได้ยินเสียงไหมอาจเป็นเด็กๆหรือเปล่า
ขามาก้อยขาน่ะ
ใช่หรือเปล่าไม่รู้เหมือนเสียงแตงโมกับเจ้ากวางเขามาเรียนกันอยู่นู่น มากับ ป่าเขามาเอา มาหาวัวมั้ง อืม มาหยกน้ำมันหลังมา อืม เวสด <coughs> ไม่ใช่นะครับ เมื่อกี้มีน้ำเอาเขามาใส่รถน้ำพองเยอะน่ะ
เสร็จแล้ว
ต้องเจอไหมมันเนี่ย
สามสิบจิบโลกนะครับ อืม อืมก็แล้วนอน เราเสือไผ่เยอะกัน เขาสงสัยไม่เห็นมนอ่ะถ้าเห็นมนเขาได้วิ่งมาเลย
มันก็กินดิมันแล้วนะ
ต้องเอากาหือ อืม กำลังเปื่อยพอดี งอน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 อ่ะ เนี่ยฮะ ถ้าเป็นเมี่ยงแบบนี้ก็เลยนะคะพี่น้อง เอารุ่นมันจะเอาเนี่ย <laughs> จะเอา อ่าครับพี่น้องคำหนึ่งนะ
ถ้าถ่ายตามมันเหรอ
ใช่ไหมอืม ครับ ในทุ่งนา
ตั้งพูด
อ๋ออย่าให้ไทยต้องรื่นห้องเขาบอกว่า ที่ตำกวางก็ เดี๋ยวคนคนคนเบื้องก็ไอ้ตาลายสั่งเลย เผ็ด บางทีกินที่บ้านนะครับมันไม่ไม่ส่วนตัวเนาะ เดี๋ยวคนนั้นมาเดี๋ยวคนนั้นไป เดี๋ยวพี่น้องเขาจะรำคาญเอานะครับ บางคนบ้านหมนเหมือนโรงทานนะก็จริงอ่ะถ้าใครมาก็อยากกินอะไรมนก็ให้หมดอ่ะ อ่าเผ็ดโอเคครับพี่น้องตอนนี้มนก็เสร็จลาพี่น้องไปก่อนนะครับ
เจอน้ำแข็งหายว่ะ
ตอนนี้ก็ ประมาณห้าโมงห้าโมงกว่านะครับที่บ้านมนขอบคุณที่ติดตามนะครับจบคลิปสำหรับคลิปกินซ่าขมกับเครื่องในวัวลวกจิ้มเมื่อวันนี้นะครับอร่อยมากๆมันมากๆนะครับ ป่าปางน้องดินแล้วก็มนเชียวก็ได้นางแรมนะครับขอขอบคุณ ที่ติดตามทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับ